ไม่หยุด แฮกเกอร์ปล่อยภาพเจนนี่ Blackpink เพิ่ม แฟนๆเรียกร้องค่ายจัดการด่วน แฮกเกอร์ไม่เลิกรังควานปล่อยภาพที่อ้างว่าเป็นเจนนี่ Blackpink เพิ่ม ด้านแฟนๆไม่พอใจ เรียกร้อง วาย จี ค่ายต้นสังกัด จัดการให้เด็ดขาด เรียกว่าข่าวลือการเดทกันระหว่างสองไอดอลดังอย่าง วี BTS และเจนนี่ Blackpink ถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆค่ะ และก็กลายเป็นประเด็นร้อนให้แฟนๆถกเถียงกันว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงภาพตัดต่อซึ่งทางค่ายต้นสังกัดของทั้งคู่ก็ไม่ได้ออกมาแถลงการเกี่ยวกับข่าวลือดังกล่าวแต่อย่างใดค่ะ และดูเหมือนว่าไม่มีการตอบโต้อะไรเลย ก็ยิ่งทำให้แฮกเกอร์ที่นำภาพมาปล่อยไม่พอใจ และเรียกร้องความสนใจเพิ่มเติมโดยการปล่อยภาพในอ่างน้ำของเจนนี่ Blackpink โดยอย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าแฮกเกอร์รายนี้อ้างว่านำรูปมาจากบัญชี อินสตาแกรม ส่วนตัวของเจนนี่ และหลังจากที่ภาพที่อ้างว่าเป็นภาพการเดทของเธอและวีปล่อยออกมาเป็นระยะ แต่ไม่มีการออกมาแถลงการจากค่ายของทั้งสองฝ่ายแต่อย่างใดและล่าสุดแฮกเกอร์รายนี้ก็ออกมาเคลื่อนไหว โดยอ้างว่าเจนนี่อาจเลิกติดตามทุกคน แต่รูปภาพของคุณและรูปคู่กับเทฮยอง วี BTS ถูกเปิดเผยแล้ว ตอนนี้สายเกินไป และนี่คือเจนนี่กำลังอาบน้ำในอ่างอาบน้ำ ซึ่งงานนี้ก็ทำให้แฟนคลับไม่พอใจเป็นอย่างมาก กับการที่ค่ายต้นสังกัดอย่าง วาย จี ไม่ออกมาจัดการอะไรเลย เพราะนี่ถือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอย่างร้ายแรง ไม่ว่าการเดทจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่ค่ายก็ควรปกป้องศิลปินให้ถึงที่สุด เพราะการทำเพียงแค่ปล่อยเบลออาจจะทำให้เรื่องราวใหญ่โตไปมากกว่าที่เป็นอยู่ค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ